ขอบคุณร่างกายที่สวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นมีความสุข ขอบคุณร่างกายของฉันที่สวยงามในแบบของฉัน ฉันไม่เหมือนใคร และไม่มีใครที่เหมือนฉัน ขอบคุณเส้นผมที่ดกดำและมีสุขภาพดีของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นงามสง่า ขอบคุณผิวหน้าที่สว่างกระจ่างใสและอ่อนกว่าวัยของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสน่ห์ติดตราตรึงใจผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ขอบคุณดวงตาที่สดใสและมีพลังของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นได้มองเห็นโลกกว้างอย่างที่ใจปรารถนา ขอบคุณจมูกที่สวยงามของฉัน ที่นำพาออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ขอบคุณริมฝีปากที่อวบอิ่มและสวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ส่งยิ้มให้กับผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ขอบคุณลิ้นของฉันที่ทำให้ฉันได้พูดคุยสื่อสารได้อย่างชัดเจน และทำให้ฉันได้ริมรสอาหารที่แสนอร่อย ขอบคุณหูของฉันที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงที่ไพเราะของบทเพลง เสียงพูด และธรรมชาติ ขอบคุณคอที่งามละหงของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่าและมีเสน่ห์ ขอบคุณไหล่ที่กว้างและแข็งแรงของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่า ขอบคุณแขนทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันได้โอบกอดตัวเองได้อย่างอบอุ่น ขอบคุณมือทั้งสองข้างและนิ้วทั้ง10นิ้วของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถหยิบจับสิ่งต่างๆได้ตามที่ใจปรารถนา ขอบคุณหน้าอกของฉันที่องอาจผึ่งผาย และทำให้ฉันงามสง่าในทุกๆอริยบถ ขอบคุณหน้าท้องที่แบนราบของฉันที่ทำให้ฉันหุ่นดี ขอบคุณสะโพกที่สวยงามและผึ่งผายของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่าในทุกๆย่างก้าว ขอบคุณขาที่แข็งแรงและสวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันยืนและเดินได้อย่างสวยงาม ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันก้าวเดินไปในทุกๆที่ที่ฉันปรารถนา ขอบคุณผิวกายทั่วทั้งร่างกายของฉันที่สวยงามและทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงความสุขจากธรรมชาติ ขอบคุณร่างกายที่สวยงามในรูปแบบที่เป็นฉัน ฉันรักในตัวตนของฉัน ขอบคุณความเป็นหนึ่งเดียวของฉันที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน ขอบคุณที่ฉันได้เกิดมาในร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ถึงทุกสัมผัสของความสุข ขอบคุณ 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 ขอบคุณร่างกายที่สวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นมีความสุข ขอบคุณร่างกายของฉันที่สวยงามในแบบของฉัน ฉันไม่เหมือนใคร และไม่มีใครที่เหมือนฉัน ขอบคุณเส้นผมที่ดกดำและมีสุขภาพดีของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นงามสง่า ขอบคุณผิวหน้าที่สว่างกระจ่างใสและอ่อนกว่าวัยของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสน่ห์ติดตราตรึงใจผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ขอบคุณดวงตาที่สดใสและมีพลังของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นได้มองเห็นโลกกว้างอย่างที่ใจปรารถนา ขอบคุณจมูกที่สวยงามของฉัน ที่นำพาออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ขอบคุณริมฝีปากที่อวบอิ่มและสวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ส่งยิ้มให้กับผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ขอบคุณลิ้นของฉันที่ทำให้ฉันได้พูดคุยสื่อสารได้อย่างชัดเจน และทำให้ฉันได้ริมรสอาหารที่แสนอร่อย ขอบคุณหูของฉันที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงที่ไพเราะของบทเพลง เสียงพูด และธรรมชาติ ขอบคุณคอที่งามละหงของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่าและมีเสน่ห์ ขอบคุณไหล่ที่กว้างและแข็งแรงของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่า ขอบคุณแขนทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันได้โอบกอดตัวเองได้อย่างอบอุ่น ขอบคุณมือทั้งสองข้างและนิ้วทั้ง10นิ้วของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถหยิบจับสิ่งต่างๆได้ตามที่ใจปรารถนา ขอบคุณหน้าอกของฉันที่องอาจผึ่งผาย และทำให้ฉันงามสง่าในทุกๆอริยบถ ขอบคุณหน้าท้องที่แบนราบของฉันที่ทำให้ฉันหุ่นดี ขอบคุณสะโพกที่สวยงามและผึ่งผายของฉันที่ทำให้ฉันงามสง่าในทุกๆย่างก้าว ขอบคุณขาที่แข็งแรงและสวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันยืนและเดินได้อย่างสวยงาม ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันก้าวเดินไปในทุกๆที่ที่ฉันปรารถนา ขอบคุณผิวกายทั่วทั้งร่างกายของฉันที่สวยงามและทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงความสุขจากธรรมชาติ ขอบคุณร่างกายที่สวยงามในรูปแบบที่เป็นฉัน ฉันรักในตัวตนของฉัน ขอบคุณความเป็นหนึ่งเดียวของฉันที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน ขอบคุณที่ฉันได้เกิดมาในร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ถึงทุกสัมผัสของความสุข ขอบคุณ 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 ขอบคุณร่างกายที่สวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นมีความสุข ขอบคุณร่างกายของฉันที่สวยงามในแบบของฉัน ฉันไม่เหมือนใคร และไม่มีใครที่เหมือนฉัน ขอบคุณเส้นผมที่ดกดำและมีสุขภาพดีของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นงามสง่า ขอบคุณผิวหน้าที่สว่างกระจ่างใสและอ่อนกว่าวัยของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสน่ห์ติดตราตรึงใจผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ขอบคุณดวงตาที่สดใสและมีพลังของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นได้มองเห็นโลกกว้างอย่างที่ใจปรารถนา ขอบคุณจมูกที่สวยงามของฉัน ที่นำพาออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ขอบคุณริมฝีปากที่อวบอิ่มและสวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ส่งยิ้มให้กับผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ขอบคุณลิ้นของฉันที่ทำให้ฉันได้พูดคุยสื่อสารได้อย่างชัดเจน และทำให้ฉันได้ริมรสอาหารที่แสนอร่อย ขอบคุณหูของฉันที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงที่ไพเราะของบทเพลง เสียงพูด และธรรมชาติ ขอบคุณคอที่งามละหงของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่าและมีเสน่ห์ ขอบคุณไหล่ที่กว้างและแข็งแรงของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่า ขอบคุณแขนทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันได้โอบกอดตัวเองได้อย่างอบอุ่น ขอบคุณมือทั้งสองข้างและนิ้วทั้ง10นิ้วของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถหยิบจับสิ่งต่างๆได้ตามที่ใจปรารถนา ขอบคุณหน้าอกของฉันที่องอาจผึ่งผาย และทำให้ฉันงามสง่าในทุกๆอริยบถ ขอบคุณหน้าท้องที่แบนราบของฉันที่ทำให้ฉันหุ่นดี ขอบคุณสะโพกที่สวยงามและผึ่งผายของฉันที่ทำให้ฉันงามสง่าในทุกๆย่างก้าว ขอบคุณขาที่แข็งแรงและสวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันยืนและเดินได้อย่างสวยงาม ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันก้าวเดินไปในทุกๆที่ที่ฉันปรารถนา ขอบคุณผิวกายทั่วทั้งร่างกายของฉันที่สวยงามและทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงความสุขจากธรรมชาติ ขอบคุณที่ฉันได้เกิดมาในร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ถึงทุกสัมผัสของความสุข ขอบคุณ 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 ขอบคุณร่างกายที่สวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นมีความสุข ขอบคุณร่างกายของฉันที่สวยงามในแบบของฉัน ฉันไม่เหมือนใคร และไม่มีใครที่เหมือนฉัน ขอบคุณเส้นผมที่ดกดำและมีสุขภาพดีของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นงามสง่า ขอบคุณผิวหน้าที่สว่างกระจ่างใสและอ่อนกว่าวัยของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสน่ห์ติดตาตรึงใจผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ขอบคุณดวงตาที่สดใสและมีพลังของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นได้มองเห็นโลกกว้างอย่างที่ใจปรารถนา ขอบคุณจมูกที่สวยงามของฉัน ที่นำพาออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ขอบคุณริมฝีปากที่อวบอิ่มและสวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ส่งยิ้มให้กับผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ขอบคุณลิ้นของฉันที่ทำให้ฉันได้พูดคุยสื่อสารได้อย่างชัดเจน และทำให้ฉันได้ริมรสอาหารที่แสนอร่อย ขอบคุณหูของฉันที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงที่ไพเราะของบทเพลง เสียงพูด และธรรมชาติ ขอบคุณคอที่งามละหงของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่าและมีเสน่ห์ ขอบคุณไหล่ที่กว้างและแข็งแรงของฉัน ที่ทำให้ฉันงามสง่า ขอบคุณแขนทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันได้โอบกอดตัวเองได้อย่างอบอุ่น ขอบคุณมือทั้งสองข้างและนิ้วทั้ง10นิ้วของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถหยิบจับสิ่งต่างๆได้ตามที่ใจปรารถนา ขอบคุณหน้าอกของฉันที่องอาจผึ่งผาย และทำให้ฉันงามสง่าในทุกๆอริยบถ ขอบคุณหน้าท้องที่แบนราบของฉันที่ทำให้ฉันหุ่นดี ขอบคุณสะโพกที่สวยงามและผึ่งผายของฉันที่ทำให้ฉันงามสง่าในทุกๆย่างก้าว ขอบคุณขาที่แข็งแรงและสวยงามของฉัน ที่ทำให้ฉันยืนและเดินได้อย่างสวยงาม ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันก้าวเดินไปในทุกๆที่ที่ฉันปรารถนา ขอบคุณผิวกายทั่วทั้งร่างกายของฉันที่สวยงามและทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงความสุขจากธรรมชาติ ขอบคุณที่ฉันได้เกิดมาในร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ถึงทุกสัมผัสของความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ